ไปลองผ่าไม้ดูไป อันนี้พวกมันไม่คมนะครับ
เอายาวๆเลยนะคะ <laughs> ไม่
อย่าถ่ายดากไว้นะ
ไม่ทราบมันเป็นอะไรคะ
มัน โอ้ย เจ็บพริกห้วย
ดูนายช่างเอาพี่น้อง งานการอะไรก็ไม่ได้เฮ็ดเด้อ
อันนี้อันนี้
นั่งอยู่ซื่อๆเส้นพริก
อันนี้ยังไม่ได้แสดงนี่พี่น้องของจริงครับ โอ้ยเก็บเสื้อก่อนนี่เธอดูถ่ายตัวนี้ดิมันบวมมันไข่ใหญ่
โอ้ยบวมเลยพี่น้อง
ดูดิ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันบวมครับเนี่ย
เส้นพริกอีหยังบวมอึ้งตึงไปนี่แม่
เออ มาเดี๋ยวผายดู อันนี้เนาะ หมานี่หมา
เอาน้องเหินนี่น้องเหิน
ลองดูไปสิโลเนาะ ค่อยปวดตูดว่ะจับมือ
อืม
เพราะว่าเธอสู้มันสู้มันไม่คม เดี๋ยวเดี๋ยวหัวมันสิหลอกนะ
หูดับเลย
เออโอ้ โอ้ <laughs> โอ้ยเหี้ยข่อยเนาะ
ดูหน่อยดูหน่อย
เนี่ย
ดูหน้าเครื่องหน่อย
ตัดต่อไหมเนี่ย ยังไง อันนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ไง เนี่ย มันเป็นไอโครงสร้างไอ อ่าห้าเป็นศูนย์แต่ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่ เนี่ยครับ
เอาใกล้ๆหน้าหน่อย
เนี่ย
โอเค
เออจบปะ
จบค่ะ
จบ
บาย
คัด โอ้ย